สวัสดีครับ แจกสูตรไอเดียทำป้าย ติดต่อโทรเลย จะใช้ในจุดประสงค์อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ แปลงเป็นไฟล์ gif ดุกดิก ใช้แอปอะไรบ้างนั้น ก่อนชมคลิปขอคนละหนึ่ง Subscribe ใครที่ยังไม่เคยติดตามฝากไปด้วยการปุ่มสีแดงนะ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ พิมพ์ค้นหา ใช้คำว่า ปุ่มโทรเลยสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อพบเจอแล้วก็เลื่อนหา เลือกตามต้องการ ส่วนผมเลือกรูปภาพนี้เลยละกัน ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ในบางไฟล์นะ เป็นไฟล์ gif คือมันดุกดิกอยู่แล้วครับ ลองกดเข้าไปดูครับ คุณก็สามารถดาวน์โหลดนำไปใช้งานได้เลย แต่ว่าผมจะสอนวิธีการทำให้มันดูดีมากกว่านั้น ภาพต้นฉบับมันมีแค่การขยับดุกดิกธรรมดา แต่ว่าผมจะแนะนำให้มันเปลี่ยนสีวูบวาบดีกว่านะ โอเค เลือกเป็นไฟล์ภาพธรรมดา หรือถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจก็เลื่อนลงไปหาไฟล์ gif ที่มันดูดีทำการดาวน์โหลดลักษณะเดียวกันคือกดดูก่อน กดเข้าไปดูรูปภาพนั้น กดค้างคาไว้ที่รูปภาพครับ ต้องกดเข้ามาดูก่อนนะย้ำ มิเช่นนั้น ปุ่มดาวน์โหลดจะไม่เด้งขึ้นมา กดดาวน์โหลดรูปภาพ กดตกลงดาวน์โหลดปุ่มสีน้ำเงิน เรียบร้อยครับ แอปตัดต่อรูปภาพ Pixel Lab นะ ใช้ สาม แอปนี้นะครับ เบราว์เซอร์ Google Chrome Pixel Lab และ GIFShop กดเข้าไปที่ Pixel Lab เริ่มไปพร้อมๆกันครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ครับ กดสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้า สอง รูปซ้อนกันด้านล่างนะครับ ปุ่มนี้คือ Background นั่นเองครับ ใช้แค่รูปภาพ Background จากนั้นเลือก From Gallery ครับ เลือกรูปภาพล่าสุดคือปุ่ม โอเคครับ กดเครื่องหมายถูก ลบข้อความ New Text ทิ้งไปนะครับ โดยคลิกรูปถังขยะ ลบ New Text ทิ้งไป เพราะว่าเราต้องการใช้แค่นี้ เซฟรูปที่ หนึ่ง ครับ เซฟ Save as Image ลงในแกลเลอรี่ของคุณนะครับ ในโฟลเดอร์ Pixel Lab นั่นเองครับ รูปที่ หนึ่ง เซฟเรียบร้อย ต้องทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำรูปที่ หนึ่ง สอง สาม ใช้สัก สามถึงสี่ รูปก็น่าจะโอเคทำรูปภาพวิบวับ กดสัญลักษณ์ไม้กระทาด้านล่างมุมขวาครับ เลื่อนไป กดหัวข้อ Hue ปรับโทนสีได้ครับ เห็นไหมฮะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ เซฟเหมือนเดิมครับ เป็นรูปที่สองนะครับ Save to Gallery เมื่อกดข้ามโฆษณาแล้วก็เข้าสู่รูปที่สามนะ กดยังอยู่ที่ไม้คทาเหมือนเดิม เลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ไปหัวข้อปุ่ม Hue ปุ่มเทสีปุ่ม Hue เนี่ยสีแดงสีเขียวอาจจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะครับ กดเครื่องหมายถูก แล้วเซฟทำเหมือนเดิมครับ กดออกจากแอปนี้ได้เลย เพราะว่าเราเซฟ สามถึงสี่ รูปเรียบร้อยแล้ว ไปที่แอป GIFShop ใช้สร้างไฟล์ GIF นั่นเองครับ ในแต่ละแอปก็มีลูกเล่นหัวข้อคล้ายๆกันนะ ใครจะทำตามผมก็ใช้แอปนี้ได้เลย เลือกหัวข้อ Picture Picture to gif หัวข้อที่สองนะครับ รูปภาพครับ เลื่อนหา โอเค เจอแล้วครับ สามรูป รูปที่หนึ่ง สอง สาม หรือคุณผู้ชมจะใช้ ห้า รูปก็แล้วแต่นะครับ สีมันก็วูบวูบวาบวูบวิบวับนะ จากนั้นก็กดตรงนี้นะครับ แล้วลองกด play ดูนะครับ อุ้ยเร็วเกินครับ ก็กดหัวข้อ speed ลองปรับนะครับ ปรับช้าปรับเร็ว โอเคครับ ผมเลือกระดับสองครับ กดเครื่องหมายถูกมุมขวาครับ เมื่อเลือก speed หรือคุณผู้ชมจะใส่เพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับ ใส่กรอบใส่หัวข้อต่างๆ แล้วแต่ครับ เรียบร้อยนะ วิบวับแบบนี้เลย ส่วนตัวผมใช้สามสี คุณผู้ชมจะใช้สี่หรือห้าก็แล้วแต่ มันก็น่าตื่นเต้นวิบวับวิบวับนะ แล้วกดปุ่มมุมขวาสัญลักษณ์ save นะ เลือก save ได้เลย ความคมชัด ผมเลือก High Quality ก็แล้วแต่ครับ คือกด Confirm ได้เลย save เรียบร้อยครับ จากนั้นคุณผู้ชมก็นำไฟล์ภาพนี้ไปใช้ติดตั้งในเว็บไซต์ หรือวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับ วิบวับวิบวับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ หรือใครต้องการติดต่อโทรหาผมสำหรับติวเข้มออนไลน์ เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจขายของออนไลน์ หารายได้ต่างๆ ลองกดเข้าไปเว็บไซต์ของผม แล้วกดโทรจากปุ่มวิบวับปุ่มนี้ได้เลยนะครับ
ฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ